สำหรับข้อสอบที่น่าออกสอบนะครับ ภาคปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบภาคปฏิบัติหรือว่า แบบฝึกงานหนึ่งปีเนี่ย ข้อสอบที่ไม่ค่อยออก ร้างจากการออกสอบมาสักระยะแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของ คำแถลง ขอ ให้ศาลมีคำสั่งให้ปิดหมาย ส่งหมายข้ามเขต นะครับ อันเนี้ยร้างมานาน แล้วก็ หนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเขียนให้ได้นะครับ แล้วก็ คดีถ้า ดูในคดีแพ่งนะครับ แบบฝึกงานหนึ่งปีเนี่ย เขาเพิ่งออกเรื่องของละเมิดรถชนแล้วก็ประกันภัย ถามว่า ภาคปฏิบัติจะออกอะไร เอ่อความเห็นผมผมคิดว่า ก็อาจจะออกเรื่องสัญญา ผิดสัญญา จะเป็นสัญญาอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับไม่แน่ว่า เปิดตัวมาต้อนรับท่าน นักศึกษาเข้าสอบ โดยทีมบริหารสภาทนายความชุดใหม่ ผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมคนใหม่ ก็อาจจะโปรยยาหอมให้รางวัลพวกเราเป็นเรื่องสัญญากู้ยืมเงิน ถ้าเป็นกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับ ยากคือเรื่องของการคิดทุนทรัพย์การคิดดอกเบี้ย พวกเราต้องไม่ลืมนะครับว่า ดอกเบี้ยกรณีผิดนัด ถ้าเรื่องละเมิดเนี่ยเราให้เรียกดอกเบี้ยได้ตั้งแต่วันทำละเมิด ในอัตราร้อยละห้าต่อปีของต้นเงินค่าเสียหายต่างๆแต่ถ้าเป็นกู้ยืม ต้องดูก่อนว่า ในสัญญา ตกลงข้อสัญญาไว้บ้างไหมว่า ให้เรียกดอกเบี้ยอัตราร้อยละเท่าไหร่ ถ้าสูงร้อยสูงมากกว่าร้อยละห้า เวลาผิดนัดก็จะได้อัตราดอกเบี้ยผิดนัดมากกว่าร้อยละห้า ก็คือได้ตามอัตราเดิมที่เคยเรียกไว้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยกันไว้เลย พอผิดนัดทวงแล้วไม่คืน ก็มาคิดดอกเบี้ยได้ ร้อยละห้า นะครับ ดังนั้น เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องระมัดระวังแล้วรู้ไว้ว่าถ้าเป็นสัญญากู้ยืมเงินนะครับจุดสำคัญของเขาอยู่ตรงนี้ ส่วนเรื่องรายละเอียดว่าสัญญาเป็นอะไรอย่างไรนะครับไม่ยากเท่าไหร่นัก นะครับ ก็ถ้าออกสัญญากู้มาก็เป็นของขวัญให้กับพวกเรา เวลาพวกเราเข้าสอบ สัญญาอะไรไม่รู้ละออกไม่ออกแต่สัญญากู้เนี่ยนะครับ ทุกคนจะมีอยู่ในใจเสมอ นอกจากนั้นถ้าเป็นเรื่องของ คำร้องคำขอคำแถลงนะครับจริงๆคำร้องคำขอคำแถลงเนี่ย มันตอบยากนะครับว่าจะออกอะไรหรืออะไรที่น่าออกนะ เพียงแต่ว่า รูปแบบของคำร้องคำขอคำแถลงเนี่ยนะครับ อยู่ที่ความเข้าใจในกระบวนพิจารณา ว่า ยื่นคำร้องยื่นคำขอคำแถลง ที่จะยื่นเนี้ย ต้องยื่นในขั้นตอนไหน ในการดำเนินคดีในศาล ถ้าท่านเข้าใจท่านจะเขียนข้อหนึ่งของคำร้องคำขอคำแถลงได้ นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างเช่น แบบฝึกงานหนึ่งปีที่เพิ่งออกไปเนี่ย คำแถลงขอให้ศาลออกนั่งพิจารณาคำบอกกล่าวขอถอนฟ้องนี่ออกมาแล้ว นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า คำร้อง นะ โทษฮะคำขอออกหมายบังคับคดี นะคำร้องขอให้ศาลชี้ขาดเบื้องต้นในปัญหาข้อกฎหมาย คำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้อง แก้ไขเพิ่มเติมฟ้องนี่ไม่ค่อยออก นะครับคำร้องขอยกเว้นค่าขึ้นศาล คำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว นะ พวกนี้ไม่ค่อยออก คือเคยออกแต่ไม่ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับซึ่งน่าสนใจเป็นคำร้องที่ได้คะแนนดี นะครับคำร้องขอ คัดถ่ายเอกสารคำแถลงขอคัดถ่ายเอกสารอันนี้เป็นเรื่องประจำนะครับคำร้องขอให้ศาลออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด นะ พวกนี้ล้วนแต่เป็นคำร้องคำขอคำแถลงที่ใช้ประจำใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ที่ออกข้อสอบไปตอน ต้นปีหกแปด มีเรื่องคำร้องขอให้ส่งหมายแล้วก็สำเนาฟ้องทางสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็คือการประกาศสื่อ e-notice ของศาล ปัจจุบันยังไม่รู้เลยครับว่าเขาเฉลยว่ายังไง อันนั้นคือคำร้องคำขอคำแถลง นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าข้อสอบไม่ออกฟ้อง ข้อสอบอาจจะฉีกไปออก ฉีกไปออกเรื่องของคำร้องตั้งผู้จัดการมรดกก็ได้ หรือคำร้องคัดค้าน ผู้จัดการมรดกก็ได้ คัดค้านผู้จัดการมรดกถอดถอนผู้จัดการมรดก ออกบ่อยนะครับ บ่อยกว่าคำร้องตั้งผู้จัดการมรดกเสียอีก นะอันนี้คือสิ่งที่ควรรู้ไว้ นะครับ คำร้อง เอ่อในส่วนของคดีอาญา คดีอาญาเนี่ยฝั่งอาญาเนี่ยนะครับเขาก็จะ ให้ทำฟ้องอาญาเป็นประจำอยู่แล้ว แต่อย่างใดก็แล้วแต่นะอย่างไรก็แล้วแต่ แบบฝึกงานครั้งที่สองทับหกแปดเขาไม่ออกฟ้องอาญา ท่านจำไว้เลยว่าท่านไม่มีทางที่จะได้เป็นพนักงานอัยการในข้อสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ดังนั้นท่านอย่าไปคิดว่าได้เป็นอัยการเขียนฟ้องอาญาของอัยการไม่ใช่ ท่านได้เขียนฟ้องอาญาของกรณีที่ราษฎรนั้นจ้างทนายฟ้องเอง ดังนั้นถ้าข้อสอบบอกว่าอัยการยื่นฟ้อง ท่านจำไว้เลยว่า ข้อสอบรอบนั้นรุ่นนั้นไม่ได้เขียนฟ้องอาญาแล้วแน่ๆ แต่อาจจะไปออกในรูปของหนังสือร้องทุกข์ หนังสือมอบอำนาจให้ร้องทุกข์ คำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ หรือข้อสอบอาจจะบอกว่าท่านฟ้องอาญาไปแล้ว แต่ไม่ได้ให้ท่านเขียนฟ้องนะครับ แต่สิ่งที่ให้เขียนคือไปทำคำร้องขอถอนฟ้องคดีของตัวเองกลับมา เพื่อที่จะไปยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ ฝั่งของอาญาจะมีแบบนี้ ฟ้องโทษฮะคำร้องขอให้ศาลพิพากษาให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ หรือข้อสอบอาจจะ advance ไปกว่านั้นเลย ให้ทำคำฟ้องคดีอาญา แล้วสอดไส้สอดแทรกคำขอหรือการบรรยายค่าเสียหายในส่วนแพ่ง ที่เรียกว่าฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาไปด้วยก็ได้ ฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเช่นท่านฟ้องฉ้อโกงใช่ไหมฟ้องตั้งต้นอาญานะครับ แต่ว่าเอาแพ่งเข้าไปเกี่ยวด้วย คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องไม่ได้หมายถึงว่าฟ้องคดีแพ่งแล้วขอให้ลงโทษอาญาไปด้วยไม่ใช่นะครับ ต้องฟ้องอาญาแล้วขอค่าเสียหายไปด้วย โดยราษฎรฟ้องเอง นั่นคือคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ข้อสอบไม่เคยออกนะครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยอย่าไปหลงไหลได้ปลื้ม ปักอกปักใจ หรือกระวนกระวายว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่ผมพูดนะวาดภาพให้เห็นนะครับ สิ่งใดที่เตรียมตัวมาแล้ว สิ่งใดที่กำลังทำอยู่ แล้วอยู่กับมันเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะทำให้ท่านสอบผ่าน ผมคิดว่าเรื่องความรู้เรื่องความเข้าใจต่างๆเนี่ยท่านนักศึกษาส่วนใหญ่มี แต่เมื่อเข้าสนามสอบแล้ว ท่านจัดการท่านควบคุมมันได้หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหาที่ท่านต้องแก้เอง ต่อให้ท่านพกผม เข้าไปด้วยสิบคน ท่านก็ไม่สามารถที่จะสอบผ่านได้ถ้าท่านไม่สามารถคิดคำตอบได้ ไอ้ลำพังถ้าผมจะคิดแทน แล้วท่านเขียน ติวเตอร์คิดนักศึกษาทำอย่างเงี้ย ผมถามว่าท่านจะเขียนได้อย่างที่ผมคิดที่ผมต้องการหรือเปล่ามันก็ไม่ได้อีก ดังนั้นแล้วทุกอย่างอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับส่วนอื่นโชคดวงกรรมการตรวจข้อสอบมีผลบ้าง แต่ถ้าท่านไม่ทำให้ดีซะแล้ว สิ่งใดก็ทำให้ท่านสอบผ่านไม่ได้ ก็ขออวยพรนะครับให้ท่านนักศึกษาทุกท่านที่จะเข้าสอบภาคปฏิบัติรุ่นที่ หกสิบสี่ รักษาตัวเองให้แคล้วคลาดให้รอดปลอดภัยจนถึงวันสอบ ให้สอบให้ได้ดีที่สุดที่ท่านจะสามารถทำได้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัย แล้วเดี๋ยวพอผลสอบออกมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ